จริงไหมล่ะท่านจะไปเรียกร้องอะไร
คือพระอาจารย์
จะไปเรียกหาความยุติธรรมที่ไหน
ตัวผมเนี่ยเป็นปลายเหตุนะพระอาจารย์ คนที่ออกมาทำนี่คือเบียร์เขาบอกว่าจะให้พระสงฆ์เนี่ย
คือท่านเนี่ยเอา <laughs> ท่านไม่ต้องพูด
เบียร์เนี่ยเขาบอกว่าจะให้พระสงฆ์กลับคืนไปสู่ใช่ไหม
ท่านไม่ต้องเอ่ยถึงบุคคลอื่นผมไม่รับผิดชอบร่วมนะจะบอกให้นะ อันนี้ต่างกรรมต่างวาระนะผมบอกไว้ก่อน
ไม่ ครับผม เขาบอกว่าอยากจะให้พระสงฆ์อยากจะให้ชาวพุทธกลับไป เขาใช้ธรรมะ นะฮะ พูดธรรมะพูดพุทธวจนะจนเกิดเป็นกระแส ทางสังคม วันนี้ใครที่ไม่รู้จักคุณเบียร์ คนตื่นธรรม นะฮะที่ใช้ที่อาตมาจะใช้คำว่าคนตื่นกระโถน นะฮะเพราะว่า มันเกิดเป็นกระแสโซเชียลกระแสข่าวสารกระแสสังคมแล้วพูดถึงกัน ทุกหัวละแหงนะฮะว่า วันนี้นะฮะ จนเกิดคำหนึ่งที่เป็นวลีติดตลาดติดสังคมก็คือว่าธรรมะคืออะไร ที่อาตมาได้ตั้งคำถามกับคน นะฮะตื่นธรรม จริงๆเนี่ย มันเป็น เรียกว่า สโลแกนของเขาเนี่ยว่าตื่นธรรมแต่คำว่ามีธรรมรู้ธรรมแจ้งธรรมเนี่ย มันใช้คำคำเดียวกันไหมหรือไม่นะฮะที่ทำให้มันเกิด ความขัดแย้งขึ้นในสังคม นะฮะวันนี้ เราจะเห็นว่าสังคมมีความขัดแย้งแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เชียร์คนตื่นธรรมฝ่ายหนึ่งก็ เชียร์ คณะสงฆ์ที่ดำรง พุทธศาสนามา 2,600 กว่าปีคือคณะสงฆ์ส่วนใหญ่ที่อยู่โดยความสงบโดยความ เรียบร้อยนะฮะที่เป็นปกติมาช้านานแต่พอเกิดคนตื่นธรรมเนี่ยฮะคนตื่นกระโถนขึ้นมาเนี่ยกระแสธรรมะมันร้อนแรงและมันชี้นำสังคมไปอีกทิศทางหนึ่งในลักษณะของการที่อาตมาใช้คำว่า ปฏิเสธนะฮะคนตื่นกระโถนนี่นะฮะเขาใช้คำว่าปฏิเสธพระพุทธรูปที่มีอยู่ในสังคมทั่วไป แล้วก็บิดเบือนนะฮะพระธรรมคำสอนแล้วก็ใช้คำว่า ย่ำยีพระสงฆ์นะฮะแล้วก็ ทำลายวัฒนธรรมประเพณีอาตมาพูดคำนี้ก็ไม่ได้เกินเลยความเป็นจริงนะฮะ เพราะว่ามันมีข้อเท็จจริงมีคลิปมีคำพูดมีหลักฐานที่เป็นปรากฏ แม้ช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะจาก กระแสสังคมที่ ถาโถมเข้าปะทะกับคนตื่นธรรมนี่นะฮะโดยเฉพาะการเริ่มต้นจากอาตมาเองนี่นะฮะที่นำเสนอประเด็นเหล่านี้เนี่ยฮะเข้าปะทะกับความคิดของคนตื่นธรรม
มีคำถามบ่
มันก็เลยเกิดข้อถกเถียงกันแล้วก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างที่ว่านี้ฮะตอนนี้เนี่ยพระสงฆ์แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายที่เชียร์คนตื่นกระโถนนะฮะ ก็มีฝ่ายที่เชียร์อาตมาอยู่ก็มี ครับ
คุยกันสัพเพเหระเนาะ
ครับก็
วันนี้ซอฟต์หน่อยซอฟต์หน่อย
ครับผมก็ เรื่องนี้ก็เป็นการเกริ่น เรื่องราวให้ฟังว่า วันนี้กระแสสังคมมันถกกันเรื่องธรรมะ และความจริงของชีวิตนะฮะ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเรื่องหลักธรรมะคำสอนในพุทธศาสนา นะฮะฉะนั้นวันนี้เรามางานศพของใครนะ
คุยเรื่องงานศพดีกว่าเนาะ
ของ
คุยเรื่องงานศพดีกว่า
ครับผม จริงๆเรื่องชีวิตนะฮะเรื่องศาสนาจริงๆมันเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยเราผมพยายามจะสรุปให้ฟังอาจารย์สรุปตรงนี้ว่า
คุยเรื่องของเราดีกว่า
คือเรื่องรูปนะกับนามนะโลกกับธรรม นะฮะรูปกับนามโลกกับธรรมเนี่ย เราพยายามคือมันเป็นความขัดแย้งกันที่บางเขาบอกว่าทำไมคุยเรื่องโลกทำไมไม่คุยเรื่องธรรมจริงๆเราพยายามอธิบายว่าโลกหรือธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะที่มันเป็นความขัดแย้งที่เกิดความไม่เข้าใจทางสังคม ชีวิตก็เหมือนกันชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องรูปร่างกายเนี่ยฮะกับเรื่องของ จิตใจ ฉะนั้นเรามาศึกษาธรรมะ ก็คือมาศึกษาเรื่องราวของชีวิต ถ้าขยายความออกไปก็เรื่องโลกและจักรวาลเรื่องธรรมชาติทั้งหมด
ชีวิตคืออะไรท่าน
นะฮะ
ชีวิตคืออะไร ฮะชีวิตคืออะไร
นะฮะ
ท่านพระครูตอบหน่อย
ครับ ชีวิตก็คือการที่ร่างกายคนเราเนี่ยมีจิตเข้ามาถือครอง
แล้วทีนี้เราจะศึกษาชีวิตใคร
ก็ชีวิตของคนเรานะฮะเราศึกษาเรื่องชีวิตของคนเรานะฮะชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย
เราจะศึกษาชีวิตใคร เอาผมถามท่านหน่อย เดี๋ยวตอบผมก่อน
ครับผม
ท่านจะศึกษาชีวิตใคร
ก็ชีวิตตัวของเราเองนะฮะ
นั่นแหละถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเราคุยเรื่องของตัวเองมา
ครับ แต่ทีนี้เนี่ย
ถึงจะเข้าหลัก
ชีวิตของตัวเราเองเนี่ย เราทำความเข้าใจของตัวเราเองเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขใช่ไหม ในขณะเดียวกันเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในโลกอยู่ในสังคม นะฮะอยู่กับคนหมู่มากซึ่งเราจะต้องเข้าใจตัวเราเองและก็เข้าใจโลกปัญหาวันนี้ตัวเราเองเราก็ไม่เข้าใจสังคมเราก็ไม่เข้าใจโลกเราก็ไม่เข้าใจนะฮะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพัดพรากเราก็ไม่เข้าใจ เราจึง เป็นอยู่ด้วยความทุกข์อยู่ทุกวันนี้ เราจึงแสวงหาทางออกจากความทุกข์ใช่ไหมหาทางออกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย การดูลมนะฮะแม่ชีบอกว่าให้เราดูลมดูลมการดูลมเนี่ยเป็นแนวทาง ที่พุทธเจ้าสอนและพุทธเจ้าปฏิบัติมาเสมอเลยเรียกว่าอานาปานสติแต่ว่าถามว่ามีสักกี่คน ที่เข้าถึงลมหายใจอย่างแท้จริงเข้าถึง สติ กรรมฐานที่แท้จริงนะฮะ พระอาจารย์ เนี่ยคือถ้าหากว่าเรานะฮะเข้าถึงลมหายใจนะฮะเข้าถึงความ นะรู้ที่เรียกว่าแยกกายแยกจิตได้ นะฮะแล้วอยู่กับตัวเองได้นะครับอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ยเราจะมีความสุขในทุกที่ในทุกสถานการณ์ นะฮะในทุกสังคม นะฮะ ถามว่า วันนี้ เราอยู่กับตัวเราเองเราอยู่กับสังคมอยู่กับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีความสุขหรือไม่นั่นแหละคือคำถามอาจารย์นะฮะ เขามีวลีเขาบอกว่าอยู่ในที่ร้อนโดยไม่ร้อนเกี่ยวข้องโดยไม่ข้องเกี่ยวสัมผัสสัมพันธ์โดยไม่ผูกพัน นะฮะ
โอ้ลึกซึ้งเลยเนาะ
ครับผม
ลึกซึ้งอยู่นะ
นะฮะมีชีวิต อยู่อย่างอิสระเสรีในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเวลา นะฮะ พระอาจารย์
นะ
ครับ
ตอบว่าได้ <laughs> มันหลายอย่างโพดเนาะเอ๊ะ กัน โอ้ยถ้าไม่มีความเมตตาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่สงสัยจะสวนคืนแล้วมั้งเนาะ จริงไหมหรือตัวเขาใหญ่กว่าหรือยังไง หรือพวก
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะฮะคิดว่าถ้าสวนได้ก็คงสวนแต่ว่าดูแล้ว
เขาเยอะหรือเปล่า อย่าไปสวนเลยดีกว่า
วัดน้ำหนักไม่ได้
เราอย่าไปสวนเลยดีกว่าเนาะ
จำนวนเขามากันเยอะครับ
เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วไง
แล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่มีรปภ.อยู่เยอะนะฮะเราก็เรียกขอความช่วยเหลือว่ารปภ.ช่วย ควบคุมตัวให้หน่อยรปภ.ก็ยังไม่กล้าเข้านะเป็น10 คนนะ เขาก็ปล่อยให้ผ่านออกไปนะฮะผ่านประตูออกไปทั้งอันนี้ก็
อันนั้นก็ถือว่ากรรมแล้วกันเนาะท่านเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเรานั่งอยู่กุฏิก็ไม่มีใครมาทำอย่างนี้เลยดิ จริงไหม ถ้าเรานั่งอยู่กุฏินะก็ดูใจตัวเองไป ดูลมหายใจไป ไม่ต้องไปแก้ไขข้างนอกมันยากมาก ท่านเกิดมาชาติไหนก็จะมาเจอคนประเภทนี้อยู่ดี ต้องแก้ไขตัวเองมา นี่เห็นไหมทำยังไงล่ะมันถึงจะไม่เจอคนประเภทนี้ เกิดมาชาติต่อไปก็เจอคนอย่างนี้อยู่ดีเพราะโลกของเรามันก็เป็นอย่างนี้ จะไปทำให้ทุกคนเป็นคนดีทั้งประเทศทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว จริงไหมล่ะแม้กระทั่งเราแท้ๆมันก็ยังมีไอ้สองตัวนี้มันเถียงกันอยู่ เดี๋ยวมันก็คิดดีเดี๋ยวมันก็คิดชั่วมันก็เถียงกันอยู่เดี๋ยวเราก็ไปเชื่อไอ้ตัวที่เป็นอกุศลมันเนี่ยบางทีก็ไปเชื่อตัวดีนั่น เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้เนาะ จริงไหมล่ะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้แก้ความเห็นศาสนาอื่นนะ พุทธองค์แก้ไขตัวเองก่อนนะ แล้วก็ทำให้เขาศรัทธาขึ้นมาเอง ท่านไม่ได้เดินไปสอนใครเท่าไหร่นะ พระองค์นะไม่ได้ไปแก้ไขลัทธิอื่น ลัทธิอื่นจะเชื่อยังไงก็ปล่อยเขาเชื่อไป อย่าง อิสลามก็จะสร้างโบสถ์ สร้างมัสยิดก็ปล่อยเขาสร้างไป ถ้าเกิดเขาสวนคืนทำไมเราสร้างได้อย่างเงี้ย ท่านจะตอบเขายังไงล่ะบัดสมมติว่าเราไปห้ามเขาไม่ให้สร้างมัสยิดอย่างเงี้ย มันจะเกิดความแตกแยกทางศาสนา
คือปัญหามันไม่ได้เกิดที่พุทธเราพระอาจารย์อย่างที่พระอาจารย์พูดนะพุทธเราเนี่ย สงบสันติ ดูแลตนเอง ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปว่าล้าใครนั่นคือวิถีแห่งพุทธพระอาจารย์แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงอาจารย์จะเห็นว่า คนไทยพุทธเนี่ยฮะไปสร้างเจ้าแม่กวนอิมนะฮะปรากฏว่าเขาก็ไปประท้วงห้ามสร้าง
ทุกวันนี้นะ ไม่ทุกวันนี้ เดี๋ยว ท่านต้องฟังก่อน
ล่าสุดก็คือเอาระเบิดไปลงนะฮะเอาระเบิดไปลง
ฮะ
M19 M79 ไปลงที่จะนะพระอาจารย์
ท่านต้องฟังก่อน
นะ
เห็นบ่เลยลืมละบัดเนี่ยเราบ่ฟังบางหันเลยไหม ว่าสิว่าอย่างนอบางหันเลย ลืมเลยบัดเนี่ย
ครับคือการลุกลามทางศาสนาพระอาจารย์ที่พระอาจารย์พูดถึงเนี่ยครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างว่าเนี่ยเหตุการณ์เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเนี่ยคือวิถีแห่งพุทธเนี่ยจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าพอตรัสรู้เนี่ยก็ออกสอนออกเผยแผ่พระอาจารย์
ทุกวันนี้เราเถียงกันเองนะ
มันก็เหมือนกับไปลุกพื้นที่ของนิครนอะไรเงี้ยฮะพระอาจารย์
ฮะ ไม่ทุกวันนี้เราเถียงกันเองนะศาสนาพุทธมาเถียงกันเองนะ
ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ถกเถียงกันเรื่องไม่รู้อะไรมั่งเนาะหาผิดหาถูก เอาแต่เรื่องความถูกต้องมาถกมาเถียงกันมันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้อยู่มันก็เลยไม่จบสักที
การถกการเถียงเพื่อไปสู่ความรู้แจ้งจิตภายในป่ะพระอาจารย์
มันต้องมาเถียงกับตัวเองแต่ตัว
ครับ
เราจะไปเถียงกับคนอื่นมันก็ไม่จบแล้วกรรมมันก็ไม่ยุติแล้วเราจะไปหาความยุติธรรมจากไหน
มันต้องอาศัยการเรียนรู้จากข้างในแล้วก็เรียนรู้ข้างนอกด้วยไหม
เดี๋ยว ผมถามท่านก่อน ผมถามท่านก่อนว่าท่านจะไปหาความยุติธรรมจากไหน
ครับ
ท่านจะไปหาจากไหนล่ะความยุติธรรม
ความยุติธรรมเนี่ย ก็หาจากโครงสร้างของสังคมอาจารย์เริ่มจากตำรวจนะอัยการแล้วก็ศาล
สำหรับผม
อันนี้ทางสังคม
สำหรับผมจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองก็คือ ไม่ไปแทรกแซงบุคคลอื่น เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเกิดการขัดแย้งคนอื่นจะขัดแย้งกันเรื่องของเขา เราก็หาความยุติธรรมให้กับตัวเองไง คือ
บางครั้งอาจารย์ตัวเราเองก็ยังไม่ยุติธรรมกับตัวเองนะฮะอาจารย์
ไม่ไปสร้างกรรมเพิ่ม อ้าว
ความเจ็บความป่วย ความพิกลพิการความสุขความทุกข์ความเครียด
ที่เราเกิดมาพิการก็เพราะอะไร
มันเกิดขึ้นในตัวเรามันก็ไม่ยุติธรรมในตัวเองอยู่นะ
ที่เราเกิดมาพิการก็เพราะอะไรเพราะกรรมบัด
ครับ
เอามันยุติธรรมด้วยกรรมได้บัดนี้ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ ไม่ใช่เหตุ มาตัวขาวอย่างเงี้ย